Fortuner โฉมหน้าแชมป์เข้าใหม่ครับและได้เป็นสีขาวด้วยที่สำคัญราคาสุดประหยัดนะคุณผู้ชมอยู่กับ Toyota Fortuner 3.0 รุ่น V นะฮะคันนี้ได้เป็นขับ 4 ด้วยปี 2012 นะครับเสนอขายเพียง 519,000 บาทนะคันนี้นะครับภายในเนี่ยใหม่กริบเลยนะครับใครที่สนใจหารถครอบครัว 7 ที่นั่งไว้ใช้งานและอยากได้เป็นขับ 4 นะสภาพดีๆ สภาพสวยๆนะครับไม่อยากแบบว่าไปออกเป็นล้านนะคุณผู้ชมคันนี้ 519,000 บาทนะสนใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาไปชมรายละเอียดภายนอกภายใน แล้วก็ดูโครงสร้างรอบคันเพิ่มเติมนะครับแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Top SUV คัดเกรด A นะครับ คลิปนี้อยู่กับรถเข้าใหม่ครับโฉมแชมป์เข้าใหม่อีกแล้วนะฮะกับ Toyota Fortuner 3.0 รุ่น V ขับ 4 นะฮะเป็นตัว 4 Wheel Drive นะปี 2012 นะครับ สีขาวมุกสวยๆแบบนี้กับราคาสุดประหยัดครับ ผมขายเพียง 519,000 บาทนะฟรีดาวน์คันนี้นะครับก็ผ่อนอยู่มาเดือนละ 11,000 บาทนะฮะแล้วแต่เครดิตของลูกค้านะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นรถโครงสร้างเกรด A เรารับโครงสร้างให้ครับว่าไม่มีประวัติชนหนักหรือความจมน้ำนะครับใครที่มองหารถครอบครัวอย่าง Fortuner นะครับเป็นรถ PPV ขนาดใหญ่อยากได้แบบราคาถูกๆผมจัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้นะครับยังไม่ได้ทำการสปาใดๆนะครับแค่ล้างขัดสีภายนอกให้เท่านั้นเดี๋ยวคลิปนี้ผมพาชมรายละเอียดทั้งภายนอกภายในเพิ่มเติมแล้วก็พาดูโครงสร้างกันด้วย นะครับเอาจริงนะคันนี้สภาพค่อนข้างสดเลยถึงแม้ว่าจะปี 2012 นะครับเฉลี่ยการใช้งานต่อปีนะเลขไมล์ไม่เยอะเลยคันนี้อยู่ที่ประมาณ 200,000 กับอีก 6,000 โลนะครับลองหารเฉลี่ยต่อปีดูนะรถคันนี้เนี่ยก็ประมาณ 13 ปีนะครับถือว่าใช้ไม่เยอะนะฮะสภาพยังสดยังใหม่อยู่เลย นะครับรุ่นนี้นะครับ 3.0 ตัว V เนี่ยไฟหน้าเขาได้เป็นโคมไฟ multi-reflector มาพร้อมหลอดโปรเจคเตอร์นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะนี่นะกระจังหน้าโฉมหน้าแชมป์แบบนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับป้ายทะเบียนได้ป้ายกรุงเทพเรียบร้อยแล้วนะครับ2ขผ5003นะครับมาพร้อมชุดไฟสปอตไลท์ตัดหมอกครับซ้ายขวาแบบนี้เลย นะครับนี่ฮะผิวพรรณ body นะครับเนียนกริบเลยนะครับขนาดเป็นสภาพแรกเข้านะฮะคันนี้ล้างแค่น้ำเปล่าให้เท่านั้นคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเขาต้องเอาไปเก็บงานสปาทั้งภายในภายนอกให้อีกรอบหนึ่งนะครับรถเพิ่งเข้ามาประมาณเมื่อวานนะคุณผู้ชมนะครับตัวล้อเนี่ยเจ้าของเดิมเขาจัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่งล้อมาสวยมากได้เป็นสีออกเทาดำนะครับรัดมาพร้อมยางนะยางลิงลองนะครับครอสวินแบบนี้ได้ปียาง 2024 นะครับยางเนี่ยพร้อมลุยเลยคุณผู้ชมยางปีใหม่นะครับได้เป็นขอบ 18 นะ ดิสเบรกนะครับของเดิมโรงงานนะฮะดิสเบรกเบรก ABS มีให้ครบๆแบบนี้นะครับนี่นะฮะซุ้มโป่งล้อครับแนบแน่นชิดสนิทกันเป็นอย่างดีนะบริเวณรอยต่อนะครับเหลี่ยมสันคม body สวยงามครับไม่มีรอยบุบรอยยุบแต่อย่างใดนะครับคันนี้ได้เป็นสีขาวสีขาวเนี่ยเอาจริงนะค่อนข้างเป็นที่นิยมเลยคนหาเยอะมากนะครับคันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ไม่อยากพลาดเนี่ยมาไวไปไวจริงนะครับแล้วก็ฝากระโปรงหน้าครับนี่นะฮะก็เรียกได้ว่าไม่มีรอยบุบรอยยุบนะเหลี่ยมสันคมนะครับต่างๆเนี่ยสวยเดิมโรงงานนะครับแทบจะไร้ริ้วรอยเลยคุณผู้ชม นะครับ และบริเวณด้านหน้าตรงกลางนะครับก็จะเป็น ช่องระบายอากาศนะครับหรือว่าจมูกฝาหน้านั่นเองนะสวยๆนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันนะฟิล์ม80นะติดให้รอบคันเลยนะครับกระจกข้างก็สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวปรับและพับแบบไฟฟ้าคันนี้ติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยนะครับ roll bar ด้านบนก็มีให้ครบเลย นะครับนี่นะบันไดเหยียบขึ้นประตูมีให้ครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยถลอกนะครับบันไดเนี่ยใหม่มากสภาพเนี่ยใหม่กริบนะฮะรับการโครงสร้างให้ด้วยนะแล้วก็จะมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเข้ามาตรวจรถให้ด้วยนะที่สบายใจได้นะครับกระจกก็ part เดิมจากโตโยต้ามือเปิดโครเมียมแบบนี้กุญแจรีโมท นะครับภายในนะฮะได้เป็นเบาะหนังนะครับนี่เบาะหนังสีครีมนะฮะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้มีเกียร์ขับ4มาให้ด้วยนะนี่เพราะว่าเป็นตัว 4 wheel drive นะครับพวงมาลัย multifunction แบบนี้เลยนะฮะสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้สั่งการด้วยเสียงได้ต่างหาก 3.0 ตัว V นะครับนี่นะฮะ เซนเซอร์ Security มีให้รอบคันนะคุณผู้ชมนะครับแล้วก็กระจกเนี่ยไฟฟ้าทั้ง 4 บานออโต้ฝั่งคนขับมี central lock ตัวล็อกกระจกให้ครบนะครับผมสตาร์ทรถไว้ให้พี่ๆรับชมด้วยนะครับนี่นะติดตั้งพรม diamond cut มาให้เรียบร้อยพี่ไม่ต้องเอาไปติดเพิ่มนะติดเองเนี่ยประมาณ 3-4 พัน นะครับและเข็มหน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยค่อนข้างใหม่เลยผู้ชมนะครับเป็นเข็มทรงสปอร์ตนะฮะแล้วก็เลขไมล์ครับ 200,000 กับอีก 6,000 โลนะ 6,839 กิโลเมตรนะเฉลี่ยการใช้งานต่อปีเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็พี่ดูนี่นะฮะเจ้าของเดิมเขาติดจอ Android มาให้เรียบร้อยอย่างกับ iPad จอเนี่ยกว้างมากแล้วก็ที่สำคัญระบบสัมผัสของเขาเนี่ยไวมากผู้ชมนะครับไวมากนะจะฟังเพลงฟังวิทยุอะไรต่างๆนะครับ Entertainment ครบครัน นะครับนี่นะฮะโอ้โหเสียงเนี่ยดังนะ surround รอบคันแน่นอนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เรียบร้อยหน้าปัดดิจิตอลแบบนี้นะครับ และด้านล่างจะมี traction control การเลื่อนการถลายนะฮะมีให้ครบเลยนะฮะที่จุดบุหรี่มีให้ครับ power outlet ก็ฝั่งซ้ายก็มีให้เช่นกันนะฮะวางแก้วครับมีให้นะฮะเกียร์อย่างที่ผมแจ้งไปนะเป็นเกียร์ขับ4นะครับแล้วก็เกียร์ออโต้แบบนี้เลยนะฮะเบรกมืออยู่ตรงกลางครับนี่นะฮะสภาพแรกเข้านะคุณผู้ชมนะครับใหม่ขนาดนี้นะฮะที่พักแขนพักศอกมีให้ครบนะครับบริเวณตรงกลางก็จะมีที่เก็บของให้ด้วยนะคนละคันกับตัว TRD ที่เข้ามาก่อนหน้านี้นะครับคันนี้เป็นตัว 3.0 รุ่น V นะเป็นตัวปกติขายอยู่ 519 นะส่วน TRD ขายอยู่ 559 นะคุณผู้ชมนะครับนี่มีกระจกให้เรียบร้อยนะครับสำหรับกระจก เอาไว้แต่งหน้านะครับนี่คอนโซลอะไรต่างๆมีครบเลยรถมีที่มาที่ไปนะครับผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาชมฟังก์ชันภายในกันก่อนนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานั่นเองนะฮะเดี๋ยว ท้ายๆเนี่ยผมจะพาดูโครงสร้างกันด้วย นะครับนี่กระจกนะ part เดิมนะฮะ part เดิมโตโยต้านะทุกบานนะฮะและพี่ดูนี่โอ้โหภายในนะสะอาดสะอ้านแบบนี้ นะครับเจ้าของเดิมดูแลดีมากคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะผู้ชมนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับนี่แผ่นรองยางอะไรต่างๆมีให้ครบนะฮะตรงกลาง legroom เนี่ยกว้างๆเลยนะครับและที่สำคัญภายในพื้นที่ใช้สอยเนี่ยกว้างมากนะครับด้านบนมีแอร์ให้ด้วย นะมีแอร์ให้นะครับความเย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับเบาะด้านหลังเนี่ยก็นะครับสามารถพับได้นะฮะนี่ โอ้ไปได้แบบ 6-7 คนนะที่พักแขนพักศอกมีให้ครบนะครับเบาะเนี่ยไม่มีขาดไม่มีช้ำสภาพใหม่และพี่คิดดูเนี่ยปี 2012 ได้สภาพเนี้ยนะครับคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกนะครับบริเวณช่วงล่างครับไม่มีแบบดัดแปลงตัวรถมานะคุณผู้ชมนะครับสำหรับโครงสร้างนะครับโครงสร้างของเดิมนะฮะจะเปลี่ยนแค่ตัว ล้อแม็กมานะครับจะเปลี่ยนแค่ตัวล้อแม็กเท่านั้นนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับด้านท้ายก็ไม่มีรอยบุบรอยชน นะครับไฟท้ายนะฮะได้เป็นหลอดฮาโลเจนแบบนี้โคมไฟสวยๆนะครับนี่โลโก้ตัว V อยู่ครบนะแล้วก็นี่ขับ4นะครับกล้องหลังกล้องถอยก็มีให้เช่นกันแบบนี้เลย กล้องหลังกล้องมองขณะจอดมีให้ครบนะครับแล้วก็สเกิร์ตก็ใส่มาให้เรียบร้อยนะครับแต่ท่อจริงเนี่ยเป็นท่อเดียวท่อนี้นะ ฮะนี่ด้านหลังนะครับไม่มีรอยบุบรอยยุบกระจกด้านหลังพัดเดิมไล่ฝ้ามาชัดๆเลยเส้นไม่มีขาดนะครับแล้วก็นี่มีที่ปัดน้ำฝนให้เรียบร้อยนะเดี๋ยวเปิดด้านหลังให้ด้วยนะนี่นะครับด้านหลังนี่โอ้โห7ที่นั่งนะนั่งสบายๆนะครับภายในพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลยนะครับนี่ นะ legroom นะฮะเบาะแถว3ก็ถือว่ากว้างเช่นกันนะครับใครที่มีครอบครัวมีเด็กนะให้นั่งข้างหลังเนี่ยถือว่าโอเคเลย นะครับแล้วเบาะสามารถพับได้นะเก็บด้านซ้ายด้านขวานะครับตามสไตล์ของ Fortuner นั่นเองนะผู้ชม นะครับ อ่ะต่อไปนะ นี่นะครับเรามาดูด้านข้างฝั่งนี้กันบ้าง นะครับไม่มีรอยแตกร้าวรอยบุบรอยยุบนะผู้ชมนะครับอ่ะสวยขนาดนี้นะครับพี่ๆจะพลาดไปได้ยังไงนะคันนี้ขายเพียง 519,000 บาทนะครับและพี่ดูโครงสร้างนี่นะครับ นะครับเม็ดอาร์คนะครับยังเห็นอยู่นะผู้ชมถึงแม้ว่าจะปี 2012 ปีลึกแล้วนะครับเม็ดอาร์คยังมีให้เห็นนะโครงสร้างต้องไม่มีบิดเบี้ยวคดงอนะครับและพี่ดูบริเวณหัวน็อตเนี่ยปี 12 ไม่มีการแกะเลยไม่มีร่องรอยเลยนะผู้ชมนะครับทั้งบนและล่างนะฮะโอ้โหสวยๆแบบนี้นะครับ scuff plate นะครับมีไฟให้ด้วยนะ Fortuner ตรงรุ่นเลยนะครับนี่ นะฮะเหมาะมากนะครับที่จะมีรถแบบนี้ไว้สักหนึ่งคันเอาไว้ใช้ภายในครอบครัวเอาไว้แบบ ออกต่างจังหวัดนะฮะออกต่างจังหวัดเนี่ยก็ตอบโจทย์นะเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะครับป่ะเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างฝั่งขวากันบ้างนะดูรถมือสองนะครับต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้แล้วก็เดี๋ยวผมดูโครงสร้างให้รอบคันเลยนะครับเหมือนคุณผู้ชมเนี่ยมารับชมตัวรถที่บริษัทออโต้ด้วยตัวเองนะครับนี่ เป็นไงฮะโครงสร้างไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีการกลับสีหรือว่ากรอไม้มาแน่นอนนะครับและน็อตนี่ครับ น็อตเสาบีนะครับฝั่งขวาก็ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะทั้งตัวในและตัวนอกนะครับทั้งบนและล่างนะฮะสติกเกอร์ความดันลมยางอยู่ครบนะครับ นี่นะไปบานสุดท้ายใครที่สนใจคันนี้ทำยังไง ติดต่อเข้ามาได้นะที่ contact ด้านล่างมุมขวาได้เลยนะครับไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องดาวสักนิดนึงนะครับใครมีงบดาวประมาณ 100,000 เนี่ยไปได้แล้ว นะประมาณ 100,000 นะประมาณ 7-8 หมื่นอะไรเงี้ยไปได้แล้ว นะครับนะคันนี้นะฮะก็ตอบโจทย์กับการใช้งานนะพื้นที่ใช้สอยกว้างและที่สำคัญนะครับไปได้หลายคน 6-7 คนเลยนะครับรถครอบครัวคันนี้ยังว่างนะฮะเข้ามาไม่นานติดจองแน่นอนผู้ชมผมมีโฉมแชมป์ตอนนี้นะฮะอยู่3คันสีขาวนะ2คันอีกคันหนึ่งจะเป็นตัว TRD คันที่ผมลงไป นะครับใครสนใจนะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ 0888994496 นะฮะหรือจะ add ไลน์ ID มาก็ได้ครับ TOP PRP92 นะครับติดต่อผมท็อปคออโต้ได้เลยนะส่วน ใครที่กังวลนะครับเรื่องรถปีลึกนะฮะเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ไปให้ใช้งาน1ปีเต็มครับพี่นะ1ปีเต็มนะฮะแล้วก็ซ่อมศูนย์โตโยต้าด้วยนะครับไม่ได้แบบว่าเอ้ยรถปีลึกนะครับจะเข้าศูนย์ไม่ได้ตัวเนี้ยประกันตัวเนี้ยเข้าศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับพี่ให้ซ่อมพี่ให้ช่างศูนย์เนี่ยตีประเมินราคาซ่อมศูนย์ได้เลยนะพี่ไม่เสียตังค์สักบาทไม่มีค่าใช้จ่ายผมแถมให้เลยฟรีๆนะครับ1ปีเต็มหรือถ้าเกิดใครอยากต่อนะครับก็สามารถแจ้งรายละเอียดได้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องคันนี้กันบ้างครับ เครื่องยนต์นะครับได้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะคุณผู้ชมนะครับพี่ๆหลายท่านอาจจะแปลกใจใช่ไหมว่าเอ๊ะทำไมเขาติดแบบเฮ้ยเขาไปแต่งเครื่องอะไรมาหรือเปล่าเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เดิมแต่ว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเขาไปติดอินเตอร์คูลเลอร์มานะครับของเฟล็กนะของดีด้วยนะคุณผู้ชมอินเตอร์คูลเลอร์คืออะไรนะครับเขาจะให้ เขาจะเป็นเหมือนกับว่าระบายความร้อนนั่นเองระบายความร้อนภายในห้องเครื่องได้ดี นะครับอันนี้เป็นข้อดีนะหนึ่งเลยพี่ได้เครื่องเดิมๆและพี่ได้ตัวเสริมขึ้นมาเนี่ยเหมือนเป็น accessory เสริมขึ้นมาเพื่อระบายความร้อนภายในตัวรถให้พี่เนี่ยครับถือว่าโอเคเลยและได้เป็นยี่ห้อเฟล็กด้วยนะครับของแพงนะผู้ชม นะครับเครื่องยนต์เดินเครื่องมานะครับแบบนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยนะครับได้เป็นเครื่องยนต์ 3.0 ดีเซล นะครับเครื่องเดิมจากโตโยต้าแน่นอนพี่มาเช็คได้ นะฮะของเหลวแรงต่างเติมให้ตามระดับมาตรฐานเลยเดี๋ยวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกให้ด้วยนะครับเขาจะมีช่างนะครับก่อนจัดไฟแนนซ์เนี่ยช่างเขาจะมาตรวจรถให้นะเป็นช่างจากหน่วยงาน inspection นะครับภายนอกอย่างที่ผมแจ้งไปทุกคลิปเลยนะครับมีใบตรวจรถ certificate อะไรต่างครบทุกจุดนะทั้ง215 จุด นะครับและพี่ดูคานด้านข้างคานด้านหน้าเนี่ยนะฮะ รูคมสวยเลยนะครับไม่มีจิ้มหน้าชนหน้ามาแน่นอนคุณผู้ชมนะครับแผ่นเพลทเนี่ยได้เป็นเพลทเดิมนะครับไม่มีเปลี่ยนนะเลขตัวเครื่องเลขตัวรถนะครับตรงเล่มแน่นอนครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายนะครับพวกแบตเตอรี่นะพวกระบบอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวช่างเขาตรวจให้ทุกจุดทุกส่วนอันนี้พี่สบายใจได้พี่จ่ายตังค์ที่ใช้ได้เลย นะครับนี่นะฮะน็อตไม่มีนี่ที่ดูนะปี 2012 เนี่ยไม่เคยแกะน็อตออกไปทำอะไรเลยแสดงว่าไม่เคยชน ไม่เคยเค็มสี นะครับนี่ ลอนขึ้นรูปสวยงามชัดเจนครับรูระบายอากาศกลมสวยแบบนี้ นะครับนี่นะฮะ น็อตไม่มีแกะไม่มีแงะแบบนี้เลยนะครับฉนวนกันความร้อนมีให้ครบนะครับเนี่ยผมพาชมรอบคันคันนี้นะครับใครที่สนใจต้องรีบโทรมาจองล็อกรถไว้ก่อนได้เลยนะครับก่อนที่คันนี้เนี่ยจะติดจองไปก่อนนะครับเผลอๆเนี่ยก่อนปรับสภาพเสร็จเนี่ยอาจจะติดจองแล้วก็ได้นะครับนะครับ เงินจองผมไม่มียึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านผมคืนเงินจองให้เต็มจำนวน 100% พี่สบายใจได้ นะครับเงินของพี่ไม่มีสูญหายแน่นอนนะครับอยู่ต่างจังหวัดออกรถได้นะครับผมมีเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับเข้าไปเซ็นเอกสารให้พี่ถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านให้พี่ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าพี่ไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเองโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้ประมาณนี้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top SUV คัดเกรด A ด้วยนะครับวันนี้ผมท็อปทอโต้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ